กราบสวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนชาวช่อง Delicious Eat by yakorn นะคะ มื้อนี้ yakorn พาพี่น้องมากินหมากทันนะคะ หมากทันแล้วก็ลูกฟลาวเมนนะคะ ของฝรั่งเจ้าค่ะ เดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะ หมากทันแล้วก็ลูกฟลาวเมนนะคะ เป็นผลไม้ป่านะคะ ที่นี่หาได้ง่ายมากนะคะ ถ้าอยากกินก็เดินไปที่ป่านะ จะเยอะมากเจ้าค่ะ ไม่ต้องซื้อเขาเพื่อนๆ ผลไม้พวกนี้หาได้นะคะ อันนี้ก็หมากเบนเด้อค่ะเด้อ หมากเบนฝรั่งจ้า หมากเบนฝรั่งเนาะ นี่ค่ะ ตอนนี้สุกแล้วนะคะ แต่ว่าถ้ามันโดนน้ำเยอะๆ มันก็จะแตกนะเพื่อนๆ ฝนตก เดี๋ยวนี้ฝนตกแล้วเยอะมากนะคะ มันก็สิแตกบางหมาก เรียกก่อนก็เรียกกับหมากบ่แตกมากจ้ะ นะคะ บ่ได้พากินข้าวมื้อนี้ แต่ว่าสิพากินผลไม้เพื่อสุขภาพนะ นี่ค่ะ ลูกอันนี้ถ้าสุกเต็มที่ก็สิอร่อยหวานนะคะเพื่อนๆ โอเค มากินนำกันค่ะเพื่อนๆ มากินหมากไม้นำ yakorn เด้อค่ะ บ่อึดบ่อยากพี่น้อง ซ้ำสิกินอยู่นี่นะ มันเป็นยาด้วยนะ ของธรรมชาตินี่ดีต่อสุขภาพ นี่ค่ะ มากิน มันจะมีเมล็ดอยู่ด้านในด้วย หวาน หวานฉ่ำนะคะ เมล็ดเขา เราสามารถเอาไปปลูกได้นะเพื่อนๆ แซ่บๆ พี่น้องมากินนำกันได้ค่ะ แต่ก่อนไปตลาดเพิ่งมา อันนี้เก็บต้นข้างทางนะคะ ไปเก็บมา เอาเมล็ดเขาออก คือหมากทันแบบพี่น้อง หมากทันมันเท่ากับมีเม็ดอยู่ข้างในแม่นบ่ค่ะ หวานอร่อยมาก ลูกนี้น่ากินค่ะ นี่ กินคำละเป็นลูกๆ เลยเพื่อนๆ แอปเปิลข้างทางเหมือนกัน แล้วก็วาลนุทเซอร์ค่ะ หนึ่งลูกนะคะ มันร่วงลงมา เก็บมาด้วย แล้วก็นี่ ยังมีถั่วป่าอีกนะเพื่อนๆ เดี๋ยวก่อนให้ดูถั่วป่า เดี๋ยวก่อนแวะเก็บจากต้นเมื่อเช้านี้นะคะ นี่ แวะจากต้นเขามาเมื่อเช้านี้เจ้าค่ะ แล้วก็ไอตัวอันนี้มันกัดลงอ่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ในของเขาค่ะ ตัวอะไรนะ ตัวกระรอกพี่น้อง กัดลงเต็มเหง้าเลยค่ะ กัดหมากอันนี้ลงเต็มอยู่ค่ะ นี่ มันอร่อยมาก คือถั่วป่าอีกชนิดหนึ่งนะคะ หวานมัน อร่อยนะคะ ไอ้กอนชอบกินมาก เป็นมากลูกอันเนี้ย เห็นไหมคะ เป็นประมาณนี้นะคะ ถั่วป่า อร่อย เห็นไหม ข้างในอ่ะ มีอันนี้เต็มเลย อันนี้คือมะม่วง ซื้อมาค่ะ อันนี้ไม่ได้เก็บมานะ ซื้อมา ตอนนี้ใครๆ อยู่โซนยุโรป ไปหาเก็บได้แล้วนะจ๊ะคะ วันนี้รวมยอดพามากินหมากทันฝรั่ง แล้วก็หมากถั่วฝรั่งเนาะค่ะ เอาละ จากท่านผู้ชมไปเลยเด้อ อันนี้ก็หมากเบนฝรั่ง เอ้า มันสิยาวพี่น้อง โอเค แต่ yakorn ก็ไปจัดการหลังไมค์ก่อนดีกว่านะ จากลาท่านผู้ชมไปแล้วเด้อ อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ yakorn ด้วยนะเพื่อนๆ ทุกคน สำหรับคลิปนี้ จากลาท่านผู้ชมไปแล้ว Delicious Eat by yakorn บ๊ายบายค่ะ